สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีเบ้าดำครับ
วันนี้นะคะจะเสริมกับตื่นแต่เช้าค่ะพี่น้องกับสิพาพี่น้องไอ้เนี่ยแหละค่ะมาตั้งต้นกฐินเนาะเธอเนาะ
แม่นครับ
สิพาพี่น้องไปทอดกฐินนำกันนะค่ะเมื่อคืนนี้จะเสริมกับพาพี่น้องนั่นน่ะที่แรกว่าสิตั้งแล้วนี่ บ่แม่นหยังดอกกันย่านท้ายทำอยู่นะล่ะย่านเนาะบัดเทื่อเพิ่นมานั่นนะนี่เนาะค่ะ ย่านบัดเทื่อโจรนะนะ <laughs> ก็สิว่าจะเสริมตั้งนั่นเสริมก็เลยว่าตั้งพาพี่น้องมาตั้งยามมื้อเช้าดอกเพราะว่าเพิ่นก็แห่พุ่นล่ะเก้าโมงกว่าสิบโมงเนาะค่ะเสริมก็เลยสิอันพาพี่น้องตั้งต้นก้อนมื้อนี้กะเดี๋ยวมาเฮามาตั้งต้นก่อนเนาะค่ะเอาท่านแรกเลยค่ะเนี่ยพี่น้องที่ว่าพี่เพิ่นอยากร่วมเทศบุญนำเนาะค่ะพี่อรสาเนาะค่ะพันหีรันเนาะค่ะห้าร้อยบาทค่ะกราบอนุโมทนาบุญนำเด้อค่ะ
ขอบพระคุณ
ห้าร้อยบาทเนาะ นี่เดี๋ยวเขาจะเสียบเลย ของพี่อรสาเนาะค่ะพันหีรันเนาะค่ะประเทศบุญน้ำห้าร้อยบาท ขอให้ได้บุญกุศลผล นี่นะค่ะ มันปักปักขึ้นในปักให้งามๆจ้ะ สีเดียวกัน ห้าร้อยบาทค่ะบุญกฐินวัดป่าโพสีนะคะนั่นแหละ
วัดป่าโพธิธาราม
กับ เอ่อวัดป่าโพธิธารามเนาะเรื่องอะไรจะเสริมเอิญแต่วัดป่าโพสีปะเนี่ยวัดป่าวัดโหงสินะคะวัดบ้านเรานะคะเป็นวัดป่าแต่ว่าเพิ่นก็ร่วมที่จะไปเฮ็ดกฐินมาทุกปีทุกปีแล้วเพิ่นก็อิหยังก็
วัดป่าโพ
พี่น้องเพิ่นก็มาเฮ็ดเนาะ แต่ว่ามันมาติดโควิดนี่แหละคันซั่นสาระอีหยังเพิ่นก็สิแล้วอยู่ดอกเสริมว่าน่ะมาติดคนมาติดโควิดแล้วบัดนี้คนก็เลยมาอันเฮ็ดได้น้อยลงอันนั้นเนาะเธอเนาะ
แม่นครับ
ผ้าป่าแต่ละปีน่ะม่วนม่วนเด้พี่น้อง เฮาก็มีโอกาสได้ไปไอ้อิหยังก็ล่ะเฮ็ดกฐินไปนำเพิ่นทุกปีทุกปี กานั่นดีอยู่ดอกก็เป็นจังบุญอยู่ ได้เฮ็ดทุกปีได้น้อยได้หลายแต่ส่วนก็บ่ค่อยนั่นเด้อค่ะส่วนก็เฮ็ดไปอันบ่ค่อยได้อิหยังกะนั่นล่ะมื้อนี้ก็เลยมาบอกบุญพี่น้องนำก็เล่น สิเฮ็ดไปเลย ก็ได้ก้าวไปละกันนี่ล่ะพี่เพิ่นก็มาร่วมบุญนำเนาะค่ะส่วนหลายเสริมก็บ่ค่อยได้เล่าอันนี้ยามลงคลิปเป็นจังซี่ย้านพี่น้องว่ามีบุญมีหยังสิมาบอกบุญกันแน่อิหยังสินะคะก็เลยมาบอกไว้เนาะค่ะท่านที่สองค่ะพี่กันนิกาเนาะค่ะ พี่กันนิกาหรือว่าพี่เป็ดเนาะค่ะพี่จุ พี่กันนิกาจุติมาเนาะค่ะพี่เป็ดเนาะค่ะอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนาะเธอเนาะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท อนุโมทนาบุญนำเด้อค่ะ อันนี้เงินเหรียญเขาจะใส่ยังซี่
ใช่ขาลุ่มนี่บ่
บอ
เฮียบ่
มันเนี้ย แน่นๆนะนี่นะ เออเงินเหรียญสิเป็นแบบ ต้นเฮากับต้นบ่ใหญ่ทอเพิ่นแต่ว่าเฮากับ ต้นน้อยต้นใหญ่ก็ได้บุญส่ำกันเมิดพี่น้องอยู่ที่ศรัทธาของเฮาค่ะ อยู่ที่เฮาอยากเฮ็ดอยากหนึ่งเนาะ อืมอ้าว หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท สีนี่ก็ต้องเลือกอีกเด้มันเข้ากัน มันงาม ต้นเฮางาม เออหรือหมุนหรือหมุนเงินไปทางเดียวกันเนาะเอาเอา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท สี่สิบอ่ะลองมา เดี๋ยวเสียบกันนะพี่น้อง
ครับ
อืม อ่ะเธอใส่กันเส้นก็ได้เอาสีเดียวกันนะสีนี้ อืม นี่แหละค่ะเนาะอันนี้ของพี่เป็ดค่ะ แล้วก็พี่ ธัญรัตน์เนาะค่ะโพนพรัตน์เนาะค่ะพี่ธัญรัตน์เนาะค่ะโพนพรัตน์เนาะค่ะกราบอนุโมทนาบุญนำเด้อค่ะพี่เพิ่นร่วมบุญร่วมกุศลน้ำข้างนี่ก็อีกห้าร้อยบาทนะคะ
ครับ
อ่าเธอเสียบ เดี๋ยวฉันจะเสียบอันนี้เธอเสียบไม่ไว้เลย ห้าร้อยบาท พี่เพิ่นเฮ็ดน้ำบุญน้ำอีกห้าร้อยบาทเพิ่นเสียบใส่ กำใส่หยังซ้ำใดบุล่ะ ห้าร้อยบาทเด้อค่ะ พี่เป็ดเนาะค่ะ เอาพี่เป็ด พี่เป็ดกับร้อยเก้าเก้า อันนี้พี่กนิกาชุติมาเนาะค่ะ
อืมมา มาเอาเนี่ยออกกันคนละสี
นี่ การรวมถึงเนาะค่ะยังบ่หมดเด้อค่ะมีพี่พี่เรนูศรีสกุลเนาะค่ะหนึ่งร้อยบาทเด้อค่ะหนึ่งร้อยบาทพี่เรนูศรีสกุลเนาะอันนี้เนี่ย หนึ่งร้อยบาท
ได้เสียไหม
เออเสียไปเลย อ่าของพี่เรนพี่เรนูศรีสกุลเนาะค่ะกราบอนุโมทนาบุญนำเด้อค่ะหนึ่งร้อยบาทเนาะค่ะและรวมถึงเนาะค่ะพี่ปุณณิกาเนาะค่ะอุทัยพันธ์ พร้อมครอบครัวหรือว่าพี่หญิงเนาะค่ะพี่หญิงปุณิกาอุทัยพันธ์เนาะค่ะมอบไอมอบไอ้นี่ล่ะเฮ็ดบุญน้ำเนี่ยค่ะอีกหนึ่งพันบาทเด้อค่ะพี่น้องหนึ่งพันบาทเนาะค่ะเราจะไว้หนึ่งพันบาทอ่ะใส่สีได้ก็ได้ หนึ่งพันบาท เด้ นะ งามละอันนี้ออกถึงเลยนี่ หนึ่งพันบาท นี่หนึ่งพันบาทค่ะ อ่านี่สวยแล้วไปต้นเฮา
เสียบแม่
อ่าหมดแล้วเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นกลับมาร่วมทำบุญน้ำกันนั่นล่ะห้าท่านเนาะค่ะกกราบอนุโมทนาบุญทั้งห้าท่านเลยเด้อค่ะแล้วก็สองเสริมก็เสริมกันในหัวดำกับสิไส้เนาะเธอเนาะ
ครับ
แลกมาไว้อยู่ดิ อืม หนึ่งสองสาม ห้าอันนี้ หก เอาไปซ้ายขอดไปใส่อีก เจ็ด ตอนแรกว่าจะเฮ็ดโรงทานนะค่ะแต่ว่าเอาไปเอามาล่ะอันเสริมน่ะบ่ได้เฮ็ดซื้อของมาแล้วล่ะแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดแบบพอดีว่าเพิ่นบ่อันเอียงก็ล่ะ เพิ่นให้ไปมอบให้โรงครัวเลยนะ แต่ว่าเสริมกันซื้อพุ่นละเอาไว้โอกาสหน้าค่ะ เพราะว่า เสริมสิฟ้าวไปแล้วก็ฟ้าวกลับเนาะค่ะเอาได้ล่ะเอา
เจ็ด
เดี๋ยวได้นับของฉันบ้าง กำลังหาใบน้อย เจ็ดหรือแปด
สาม สี่ห้า หกเจ็ด เจ็ด
หกเจ็ด เอากระเฮ็ดไปเนาะเอา นี่ แปด หาใบน้ำให้มันมีหลายๆสีจะดินะ อ่ะเก้า เมื่อละไปหาสิบสิบ แล้วเสริมกระร่วมทำบุญไปน้ำอีกเนาะค่ะกับนายหัวดำอีกหนึ่งพันบาทเนาะเธอเนาะ
แม่น
อีกต้นกฐินนะคะ สาธุขอพี่น้องได้บุญได้กุศลน้ำกันเด้อ ได้บุญครั้งนี้
เดี๋ยวสีขาวเสียบคนหนึ่ง
อืม
นี่สีแดงแยก
<laughs>
ก็ไปคันนี้
นี่ละพี่น้องมาเฮ็ดบุญน้ำกันค่ะ เออ โอ้ย สละไปฮอดสละ จะเสียบเป็นร่องเป็นร่องไปมันค่อยสวยสิดิ
โทษ
ครบร่องแล้วไปครบละ ร่องนี้ร่องไปหาสิบบ้างร่องไปร้อย เนี่ย ต้นเฮาบางต้นนะโอ้มันเฮ็ดมาเนาะเพิ่นไปเมืองนอกเมืองนาเพิ่นสมทบทุนมากับบักไงต้นของอีหยังกันล่ะ เพิ่นเอิ้นต้นเจ้าภาพปะเถอะ
เจ้าภาพ
<laughs> ต้นเจ้าภาพ ต้นเจ้าภาพบักไง ต้นเจ้าภาพไงต้นใหญ่ต้นน้อยต้นใหญ่ก็ได้บุญหมดแล้วเนาะพี่น้อง ไปลอยไม้ก่อน
มันเขาเป็นจิตศรัทธาเลย
ให้ตะจิตศรัทธาเอาเอาซ้ำ ต้องเสียบ ล่องเป็นล่องตัวนี้ ค่อยสวย อะไรหมดแล้วไป
หมดละ
แล้ว ปึ๊บ หาสีมันก็มาใส่ตรงนี้นะ ห้าสิบ อันนี้พอค่อย นะ มันก็เสียบสวยๆมีลวดลาย มันไม่ตู้ก็เฮ็ดดีได้ต้นนี้เพิ่นเฮ็ดตลอดเนาะ กฐินผาป่าบุญพเวทอีหยังไปใส่หมดเนี่ยแม่นบ่น่ะเธอ
แม่น
นั่นล่ะ อืออ้าว เด้ต้นกฐินต้นต้นกฐินเฮากะ ใหญ่อยู่นะเธอน่ะนี่นะ อืม แล้วเสริมสิฟ้าวไปฟ้าวมาเพราะว่าคนมาหลายสิแห่อยู่หลังๆแล้วก็ ไปอันนั้นบึดนึงแล้วก็อย่าพาไปรับชมอยู่ดอกเนาะค่ะเฮาก็ระมัดระวังเอาพกเจลพก ไอแมสดีๆสิฟ้าวไปฟ้าวมา แต่ว่าก็บ่รู้ดอกล่ะว่ามีพี่น้องเพิ่นมาหลายบ่ เฮาก็ยังบ่รู้คือกันแต่คาดเดาไว้ซื่อๆ อืมเด้งามปะล่ะ อืม สวยๆตอนนั้น คนสวยก็ต้องเฮ็ดสวยๆ คนสวยนี่หมายถึงคนตื่นสวย <laughs> อืม เอาเลยทีเดียวก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมเอามาใส่เลย อันนี้ฉันเลือกดอกนี่ซื่อๆอ๋องามนี่ค่ะต้นกฐินเขานะพี่น้องมึงดู นี่ล่ะเดี๋ยวล้อเข้าไปในบ้านเราบัดเถอะพี่น้องเพิ่นอยากสมทบอันเอียงก็ล่ะพี่น้องในบ้านนะผู้ใดอยากเสียบ
เอา เขาต้องแห่เข้าไปเนี่ย
หืม
เอารถแห่เข้าไปนะ
เออเนาะ
เปิดพินเข้าไปแดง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 
ห่วยคือคือเพิ่นด่าดิล่ะ
ว่าเดี๋ยว
แต่ว่าบ่ด่าดอกกันเสียงมันบ่ได้ดัง
เอาแห่กฐินเนาะ
แห่กฐิน
เรียบร้อยครับพี่น้อง
เออนี่เด้ต้นสาวเสริมกับต้นพี่น้อง
พี่น้อง
เอฟ ซี เนาะค่ะเดี๋ยวเสริมจะไปอันในเพิ่นอันเอ้ยจะเสริมจะเขียนรายชื่อใส่กระดาษดอกค่ะเนาะนี่ล่ะแล้วเขาก็เขียนใส่รายชื่อใส่กระดาษนี่ล่ะแล้วเขาก็ไปทอดกฐินน้ำกันค่ะมื้อนี้ต้นเล็กๆต้นน้อยๆเนาะค่ะแต่งามงามก็พี่น้องจะไปทอดกฐินทั้งทีกะเอาในเก็บใส่ถุงไปไว้น้ำ
ใช่ไหมที่มันเสียบพี่น้องมันเสียบ
เออ เยี่ยนถุงมาให้ในตู้นะเธออ่ะก็จะไปอันเฮ็ดบุญเพียเอาเพียอีกใบหนึงนะมายุกินได้จังได๋ ต้นเสริมสีรักกับมันกฐินที่นี่ ครั้งนี้เสียบบ่ค่อยขับเออนี่เด้ได้แล้วต้นกฐินแล้วนะค่ะพี่น้องเต็งหน้าเต็งหยังเต็งเผาเต็งหน้าเต็งหยังก้อนขาตาตูบอยู่หัวตื่น
เป็นอย่างเหียนปะ
<laughs> กินมาม่าเมื่อคืนนี่ มาค่ะทาครีมก่อนเด้อค่ะอันนี้ก็จะเป็นเซรั่มทองคำเนาะค่ะก่อนแต่งหน้าก็สิใส่ตัวนี้เนาะค่ะเซรั่มเนื้อเพิ่นดีดีเด้อเนี่ยค่ะพี่น้องเซรั่มทองคำเนาะค่ะหันประภาเซรั่มค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะเป็นเซรั่มทองคำเนื้อผสมเนี่ยค่ะ เฮ็ดให้ผิวพรรณรูขุมขนอีหยังที่มันกว้างเนาะค่ะดูกระชับเต่งตึงขึ้น ผิวหน้าก็สิสดชื่นขึ้นเนาะค่ะ มีหน้ามีนวลขึ้นพี่น้องอืมแผ่นทองคำ <laughs> ได้หลายๆเนาะ อืม ไม่ละนุ่มดีค่ะ เซรั่มทองคำตอนเช้ากับก่อนนอนนะคะจะสนจิทานะคะทุกมื้อ แต่ก่อนหน้าสนใจแห้งๆนะคะพอทาตัวนี้เข้าไปแล้วมันได้ผลอีหลีค่ะ เป็นเซรั่มทองคำเนาะค่ะของหันประภาเนาะค่ะ Anti Aging Serum ค่ะพี่น้อง ใส่ดีค่ะตัวนี้เซรั่มเนาะค่ะเพราะว่าช่วงนี้เขาก็มีโปรโมชั่นที่ว่าเป็นสูตรที่ว่าเสริมรีวิวไปแล้วล่ะค่ะตัวครีมกลางคืนก็จะเป็นเนื้อครีมแบบนี้นี่ค่ะกล้องแบบนี้จะเป็นเนื้อครีมกลางคืนนะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็นสบู่ทองคำค่ะเนี่ยละล้างหน้าก่อนยามมื้อเช้าก็ต้องตัวนี้นะคะล้างหน้าขัดผิวนะคะขัดเซลล์ผิวจุดด่างดำไอ้อย่างแสบพวกบ่ให้มันก็เกิดไอ้เม็ดเลือด เขาเอิ้นนี่อย่างกันล่ะจุดฝ้าจุดกระนะคะจุดด่างดำด่างแดงนั่นแหละอันนี้ก็เป็นเซรั่มเนาะค่ะ อืม เซรั่มค่ะตัวนี้พี่น้องสูตรหนึ่งกะไอ้เท่าไหร่กันล่ะสาไอ้สี่ร้อยเก้าสิบบาทนี่แหละนะค่ะจะมีสบู่ทองคำเนาะค่ะสบู่สมุนไพรเนาะค่ะสบู่ทองคำผสมน้ำผึ้งนะคะแล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะไอหันประภา acting cream เนาะค่ะ ไอ้นี่กะหันประภา anti aging serum เนาะค่ะสามตัวนี้เนาะค่ะสี่ร้อยเก้าสิบบาทเนาะเนี่ยพี่น้องจัดโปรโมชั่นช่วงพิเศษนี่เลยค่ะสาม สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะกันหรือว่าพี่น้องอยากได้แต่อหย่างก็ได้นะคะที่ซื้อแยกก็ได้ถ้าเชิญไม่อยากได้สบู่ไม่อยากได้ครีมก็ซื้อแต่เซรั่มก็ได้ค่ะเซรั่มก็สองร้อยห้าสิบบาทเนาะค่ะส่วนสบู่ก็ก้อนละหนึ่งร้อยห้าสิบกับครีมนะคะเนาะ นี่พี่น้องมื้อเดียวมันก็แห้งเรียบร้อยละแห้งเรียบร้อยแล้วเขากับบ่พอมันเนี่ยค่ะเขาก็มาใส่กันแดดนะคะยามมื้อเว้นกันแดดก็จะมีนะคะเป็นเนื้อขมิ้นนะคะเนื้อขมิ้นแล้วก็เนื้อไข่มุกนะคะพี่น้องจะเป็นเนื้อครีมตัวไข่มุกเนี่ยมันจะออกมาใหม่นะคะตัวไม้อะใส่ดีมากเลยตัวไม้ก็จะเป็นแบบ เป็นเนื้อแป้งอะค่ะเนื้อแป้งเอ้ยอันนี้เขาเอิ้นเนื้อแป้งตัวไม้จะออกมาเป็นเนื้อครีมนะคะ กระจกเลยล่ะ ใส่กันแดดเข้าไปค่ะ ครบสูตรแล้วก็พอละ อืม เกลี่ยแล้วเด้อค่ะ อืม อืม เกลี่ยเบาๆก็ได้ผู้ใดบ่ทาหนาเนาะค่ะเราเสริมกับทาหนาแน่ โปรโมชั่นครีมกะกำลังแบบนั่นเด้อพี่น้อง โปรโมชั่นครีมสี่ร้อยเก้าสิบบาทล็อตนี้มาอีกแล้วค่ะ อืม อันนี้ครีมกันแดดเด้อค่ะผสมรองพื้นเนาะเฮ็ดให้เฮาทาแบบเกลี่ยหน้าแล้วก็จะแบบนั่นเลยค่ะเดี๋ยวจะเสริมเกลี่ยกันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้เฮาก็จะใส่แป้ง cushion นะคะพี่น้องแป้ง cushion เนาะค่ะแป้งหน้าเด้งนะคะพี่น้องเนื้อแป้งจะเป็นแบบประมาณนี้นะค่ะนั่นล่ะเสริมเฮ็ดหลุดมือเสริมก็เลยมาเอายุฝาเพิ่นมานะคะ เนื้อแป้งก็จะเป็นแป้งหน้าเด้งแบบนี้ตัวนี้มันจะซอยให้แบบอันผิวแห้งผิวหยังเสร็จมันก็สูดซึมง่ายนะคะแป้งหน้าเด้งกับตลับนึงก็ใส่ได้โดนพี่น้องจักเดือนบุ บอกบ่ถึกบ่ได้ทาหลายค่ะทาหน่อยๆซะเนี่ย เขาก็เกลี่ยให้ทั่วหน้าซื่อๆ นี่ อืม เกลี่ยแป้งก่อนค่ะ อืมพี่น้องว่าหน้าเนียนบ่ค่ะ หน้าเนียนล่ะดูเป็นธรรมชาตินะค่ะดูเหมือนผิวเกาหลีนะพี่น้องแบบอหย่างก็ล่ะมันจะบ่ได้ผิวแห้งมันสิตึงดีซะเสริมมากตรงนี้ล่ะสำหรับแป้ง cushion นี่นะค่ะ ปกติเราทาแป้งมันจะเป็นขุยๆบ่แม่นหมายถึงว่าหน้าก็เนียนอยู่ดอกแต่ว่ามันก็จะเป็นแบบผิวบ่ตึงนะแต่ว่าเขาหานี่นะมันเหมือนแบบหน้าเฮาหน้ามันๆหน้าปกตินะแต่มันมีแป้งไงค่ะมันดูดซึมได้ทั้งนะวันเลยดีอยู่ ส่วนตัวละมักค่ะ นี่เห็นป่ะพี่น้อง มันจะดูหน้าแบบ เหมือนเฮาแบบเบาบางนะค่ะบางก็ทาแป้งอยู่ ดูว่าเอาทางสิล่ะผู้ใดบ่มักความมันจังซี่เฮาก็เขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะ เอาก็ใส่แป้งฝุ่นนะคะปัดหน่อยนึงเอาใส่แป้งแล้วก็ปัดนะคะแต่ส่วนหลายเสริมก็มักให้แบบหน้ามีความมันแน่หน่อยนึงมันค่อยจังแบบว่าบ่แห้งหลายจังซี้พอดีเลยเนาะค่ะ อันนี้มื้อนี้เฮาก็สิทาตาหน่อยนึงเด้อพี่น้อง <laughs> ทาตากันค่ะ ทาเป็นสีส้มน้ำตาลเด้อค่ะมื้อนี้ อืม ทาเป็นสีส้มน้ำตาลมือก็ดำดำละบัดนี้ไปจกตมมาเมื่อวานเนี่ยเอาปลาคอนในมือดำโลดพี่น้อง เป็นสีส้มน้ำตาลนะคะเดี๋ยวทาตาก่อนเด้อพี่น้อง นี่ค่ะตาเรียบร้อยละมื้อนี้ทาเป็นสีส้มผสมน้ำตาลนะคะมันก็จะเฮ็ดให้ตาเขาดูแบบ นี่สิค่ะประมาณนี้เนาะ เขียนคิ้วมันเนี่ยค่ะ แต่ไงพี่น้องเบิ่งอยู่เรื่อยปานว่าเจ้าของแต่งเก่งติแต่เสริมก็แต่งบ่เก่งดอกค่ะแต่ว่าพอไปวัดไปวากะดีกว่าบ่แต่งอ่ะนะ
เออพอไปวัดอีกเลย
เออพอไปวัดไปวานี่ล่ะเพิ่นเอิ้นเนาะนั่นล่ะก็ส่ำว่าส่ำใดก็เอาส่ำนั้นล่ะอืม นี่คิ้วก็แล้วแล้วดินี่เบิ่งในนี่ก็มันเนี่ย คิ้วก็แต่งง่ายๆเพราะว่ามีคิ้วอยู่และเหลือแต่หาง หางคิ้วบ่ค่อยมีซื่อๆเด้ ก็ง่ายๆแค่นี้เลยแล้วก็แล้ว กกคิ้วบ่ใส่ดอก บางทีกกคิ้วใส่หลายๆมันเป็นอันคือจังจังได๋บุเสริมกันได้ เนาะคิ้วจอดกันหลายหน้าบ่เข้ากับคิ้วจอดนะเสริมว่านะปกติคิ้วจอดนี่ผู้ลางคนคิ้วจอดแล้วงามงามแต่ว่ามาเบิ่งเจ้าของแล้วคิ้วจอดแล้วบ่สวย กกคิ้วก็ไล่เอาน้อยเดียว กรีดตาบ่ กรีดอยู่ดอกน้อยนึงสิกรีดตาเบาๆตรงใต้ตานี่เดี๋ยวมันจะแบบว่าบ้านั่นพร้อมเนาะ กรีดตาจะบึดกันพี่น้อง นี่พี่น้อง กรีดน้อยๆมือเนี่ย ขนาดน้อยๆที่ <laughs> ขนาดน้อยๆกับบักใหญ่ ว่าสิกรีดตาตาสักนีนึงนิดนี่ โอ้ รู้สึกบ่ได้ซื้อแนวกรีดตาโดนปานใดละ น่าเสร็จละค่ะปัดแก้มหน่อยเดียวไปเลยแล้วค่ะ ไปเลยนี่ไปเอาบุญเด้อค่ะ <laughs> ว่าไม่ไปเลย แล้วก็จะเหลือแต่ผมผมเดี๋ยวค่อยแต่งดอกค่ะเอานี่ก่อน อืม ปัดแก้มกับปัดสีส้มค่ะมื้อนี้ อืม มันส้มเห็นเด้อเนี่ยค่ะ ตัวจริงนะส้ม อยู่ในกล่องมันไม่ค่อยส้มเสื้อ ปัดโหนกสูงๆ ให้มีโหนกเอาปัดโหนกสั่นไปเปิดจุดถาพวกนี้มัน เขาเสริมนี่ก็แปลกอีหลี อืม แน่สวยล่ะค่ะ ลิปสติกกะสิบ่ทาดอกมื้อนี้เพราะว่าสิใส่แมสเนาะค่ะก็บ่ค่อยทาลิปเพราะว่ามันจะอันนั้นซื่อๆก็สวยแล้วเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ก็เหลือแต่ทรงผมค่ะในราคาสำหรับมื้อนี้สเสริมกับสิพาพี่น้องไปทอดกฐินนะคะตอนเช้านี่เฮาก็จะเดี๋ยวแห่เข้าไปข้างในก็บ่แม่นเพิ่นจะเริ่มแห่ไปแล้วบ่เนี่ยค่ะเนาะจังได๋ก็ฝากเป็นกำลังใจนะค่ะแล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะคะที่ร่วมไอ้หยังก็ล่ะเฮ็ดอันมาทอดกฐินนำกันในมื้อนี้เนาะค่ะ จังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สะเสริมและกันในหูดำนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สะเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ